สำหรับวันนี้ค่ะในประเทศไทยมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นมา 2,012 คนเสียชีวิตเพิ่มถึง 15 คน แล้วมี 4 คนนะคะที่เสียชีวิตทั้งที่ยังคงรอผลตรวจโควิดอยู่นอกเหนือไปจากนั้นเกือบ 700 คนค่ะตอนนี้อาการยังคงน่าเป็นห่วงซึ่งวันนี้นะคะทางด้านของศบคได้มีการเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยโดยแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคแถลงว่าในประเทศของเราพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมา 2,012 คนแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ 2,001 คนติดเชื้อจากต่างประเทศ 11 คนรวมยอดผู้ป่วยสะสม 61,699 คน กำลังรับการรักษาอยู่ 27,119 คนอาการหนัก 695 คนและพบผู้เสียชีวิตเพิ่ม 15 คนรวมยอดผู้เสียชีวิตสะสม 178 คน โดยผู้เสียชีวิต 15 คนนะคะเป็นชาย 11 คนหญิง 4 คนอยู่ในกรุงเทพ 9 คนเชียงใหม่ 2 คนสมุทรปราการ 2 คนชลบุรี 1 คนและระนอง 1 คน ซึ่งปัจจัยเสี่ยงในการรับเชื้อได้แก่การไปสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อในครอบครัว 10 คนติดเชื้อจากที่ทำงาน 2 คนไปสถานบันเทิง 1 คนสัมผัสกับเพื่อนบ้านที่ติดเชื้อ 1 คนและสัมผัสเพื่อนที่ฟิตเนส 1 คน ขณะเดียวกันในจำนวนผู้เสียชีวิต 15 คนค่ะมี 2 คนเสียชีวิตก่อนที่จะทราบผลการติดเชื้อ อีก 2 คนเสียชีวิตในวันเดียวกันกับที่ทราบผลว่าติดเชื้อ ขณะเดียวกันนะคะมี 1 คนเริ่มมีอาการต้องรอคิวนานถึง 3 วันจึงจะได้ตรวจแล้วอาการหนักลงเรื่อยๆจนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่ได้รับการตรวจนั่นเองเดี๋ยวไปฟังข้อมูลชุดนี้จากทางแพทย์หญิงอภิสมัยค่ะ
ในส่วนของรายละเอียดผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ทั้ง 15 รายนะคะ เป็นเพศชาย 11 รายค่ะ แล้วก็เพศหญิง 4 ราย ในกลุ่มนี้ก็พบว่าเป็นการเสียชีวิตได้รับการติดเชื้อจากการติดเชื้อในครอบครัวมากถึง 10 รายนะคะ แล้วก็มี 1 รายที่เป็นภาพข่าวนะคะว่า ผู้ป่วยเสียชีวิตขณะที่รอคิวตรวจเป็นเวลา 3 วัน นับยอดผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเป็น 178 คนค่ะ ว่าตัวเลข
สำหรับจังหวัดที่มีผู้ป่วยยืนยันรายใหม่เพิ่มขึ้นสูงที่สุดของวันนี้อันดับที่ 1 ค่ะยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร 830 คนส่งผลให้วันนี้กรุงเทพมียอดผู้ป่วยติดเชื้อรวมตั้งแต่ 1 ถึง 28 เมษายน 1889 คน อันดับที่ 2 สมุทรปราการ 161 คน อันดับที่ 3 ชลบุรี 108 คน อันดับที่ 4 นนทบุรี 71 คน อันดับที่ 5 สมุทรสาคร 59 คน อันดับที่ 6 ปทุมธานี 57 คน อันดับที่ 7 เชียงใหม่ 55 คน อันดับที่ 8 สงขลา 52 คน อันดับที่ 9 สุราษฎร์ธานี 40 คน อันดับที่ 10 นครปฐม 38 คน ซึ่งการระบาดระลอกนี้ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด บางส่วนอาการรุนแรงปานกลางถึงอาการหนัก บางส่วนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะ
ผู้ป่วย 9,000 กว่ารายเนี่ยนะคะมีจำนวนสูงทีเดียวที่อยู่ในกลุ่มซีเวียหรือเรียกได้ว่าเป็นผู้ป่วยอาการหนัก ผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มอาการรุนแรง รุนแรงปานกลาง รวมๆแล้วเนี่ยเกินพันค่ะคือมีรายงานในกลุ่มนี้319รายหนัก 1,271 ราย moderate case ก็คือมีอาการรุนแรงปานกลางซึ่งกลุ่มนี้ไม่สามารถไปโรงพยาบาลสนามหรือ hospital อยากจะให้ท่านเห็นการรายงานตรงนี้เพราะว่าเป็นภาพที่ทางกระทรวงก็ติดตามนะคะว่ามีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับคลัสเตอร์สมุทรสาครในช่วงของมกราที่เราได้รับดูแลผู้ป่วยแล้วก็ส่วนหนึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการค่อนข้างน้อยคิดเป็นตัวเลขถึง 90% แต่ตอนนี้เนี่ยท่านจะเห็นตัวเลขของผู้ป่วยที่ต้องการเตียงที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการอัปเดตข้อมูลจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 830 คน อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค 355 คน ซึ่งติดครบทุกเขตในวันนี้ 10 เขตที่มียอดผู้ป่วยติดเชื้อมากที่สุดนะคะ สาทร 23 คน จตุจักร 21 คน บางเขน 20 คน ลาดพร้าว 19 คน สายไหม 18 คน ดินแดง 16 คน บางกะปิ 15 คนห้วยขวาง 15 คน วังทองหลาง 13 คน วัฒนา 12 คน ส่วนในที่ประชุมศบคชุดเล็กได้แจ้งนะคะว่าจากสถานการณ์โควิด -19 ขณะนี้มียอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่และยอดผู้เสียชีวิตในแต่ละวันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงหารือถึงข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการยกระดับมาตรการให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ได้แก่การไปเพิ่มโซนสีจังหวัดซึ่ง 29 เมษายนจะนำเข้าสู่ที่ประชุมศบคชุดใหญ่ในเวลา 14 นาฬิกา โดยมีรายงานนะคะว่าศบคเตรียมพิจารณายกระดับการควบคุมพื้นที่จากสีแดงเป็นสีแดงเข้มในจังหวัดที่สถานการณ์รุนแรงส่วนพื้นที่ควบคุมสีส้มให้ยกระดับเป็นสีแดงมาตรการเข้มอย่างเช่นห้ามรับประทานอาหารภายในร้านให้ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้นทั้งนี้ก็เป็นไปตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขที่เสนอให้ใช้มาตรการ Target Lockdown ปิดกิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการรวมตัวกันของคนจำนวนมากโดยมีระยะเวลาในการล็อกดาวน์ 14 วัน ส่วนวันนี้นะคะนายสุริยันหงษ์วิไลโฆษกศาลยุติธรรมได้กล่าวถึงภาพรวมการพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมทั่วประเทศกรณีไม่สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่นอกเคหสถานซึ่งมีการฟ้องคดีและมีคำพิพากษาไปแล้วในส่วนของศาลแขวงสุราษฎร์ธานีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวน1คดีจำเลย1คน ซึ่งล่าสุดนะคะตั้งแต่ 26 เมษายน 2564 มีรายงานคดีเข้ามาอีกในศาลเขตพื้นที่ต่างๆรวม4ศาลจำนวน8คดีด้วยกัน โดยมีศาลจังหวัดเวียงสะ2คดีจำเลย3คน ศาลลงโทษปรับคนละ 2,000 บาทจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงปรับ 1,000 บาท ศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาฟ้อง2คดีจำเลยคดีละ1คนรวม2คนศาลลงโทษปรับคนละ 4,000 บาทรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งปรับคนละ 2,000 บาท ศาลจังหวัดยะลาฟ้อง2คดีจำเลยคดีละ1คนรวม2คนปรับจำเลยคนละ 4,000 บาทรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงปรับคนละ 2,000 บาท และศาลจังหวัดเบตงฟ้อง2คดีจำเลยคดีละ1คนรวม2คนศาลลงโทษให้ปรับจำเลยคนละ 2,000 บาท รับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งปรับคนละ 1,000 บาทค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ